ค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะคะ วันนี้หมอวาดจะมาดูดวงหนุ่มโสดสาวโสด เรื่องของความรักชาวราศีตุลประจำเดือนกันยายน หกสาม นะคะ ชาวราศีตุลตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้เราได้พบคำตอบที่เราอยากรู้ในใจสามารถตั้งจิตได้นะคะ เผื่อแรงดึงดูดนะคะ กดแรงดึงดูดดึงดูดให้คุณได้พบคำตอบในคลิปนี้ค่ะ เชิญค่ะ ชาวราศีตุลไม่ว่าคุณจะมีความปรารถนาความรักแบบใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักทั่วไปหนุ่มสาว มิติรักที่สวยงามสาวรักสาวนะคะ หญิงรักหญิงหรือว่าชายรักชาย บอกได้เลยว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะ เกิดขึ้นเป็นแนวโน้มเท่านั้นนะคะ คำพยากรณ์มีโอกาสที่จะเกิดและไม่เกิดแตกต่างกันในแต่ละบุคคลด้วย เพราะว่าเรามีบุญกุศลหนุนนำเรื่องของความรักวิบากกรรมเรื่องของความรักแตกต่างกัน รวมถึงวัยวุฒิคุณวุฒินะคะ และเวลาเกิดแตกต่างกันนะคะ ดังนั้นเกิดไม่เกิดขึ้นอยู่กับปัจจัยรอบด้านด้วย และนี่คือการพยากรณ์แบบภาพรวมเท่านั้น ไม่ได้เจาะจงดวงของใคร ไม่ได้นำดวงของคุณวันเดือนปีเกิดมาคำนวณเป็นรายบุคคลนะคะฟังไว้เป็นแนวทางเพื่อทราบแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น ชาวราศีตุลนะคะ บอกได้เลยความรักของคุณนะคะ แหม่ฟุ้งดีจังเลย คุณจะเนื้อหอมค่ะ มีโอกาสที่คุณเอาจริงๆ มันมีสองนัยยะนะคะ หนุ่มโสดสาวโสดฟังไว้ ความรักของชาวราศีตุลมีโอกาสเกิดได้สองทางคือหนึ่ง คุณเป็นผู้เลือกกับสองคุณกำลังโดนเลือกหรือเป็นช้อยนั่นเองนะคะ มีโอกาสเกิดขึ้นค่ะ และบอกได้เลย คุณจะต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ เอ้ย เดือนกันยายนนี้นะคะ ชาวราศีตุลแหม เออ เริ่มจะงงๆนะคะ หมอว่าค่ะ ชาวราศีตุลคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ ความรักของคุณนะ มีโอกาสเข้ามาเป็นสองลักษณะแบบนี้ และแนวโน้มที่จะเข้ามาแบบไหนรู้ไหมคะ หนึ่ง เพื่อนชักจูงให้รู้จักกัน คุณอาจจะไปงานรวมรุ่น งานเลี้ยงสังสรรค์ ระหว่างเพื่อนกับเพื่อน งานกินข้าวไปเจอเพื่อนกันเขาปิ๊งปังคุณ มีโอกาสเกิดขึ้น สองนะคะ การเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ไปในต่างที่ต่างจังหวัด อ่ะ ก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะคะ แต่ค่อนข้างโดดเด่นไปทางคนใกล้ชิดเพื่อนสนิทมิตรสหายชักนำมาให้รู้จักกันนะคะ และอีกอที่เห็นเด่นๆเนี่ยก็จะประมาณอยู่ประมาณสองเรื่องนี้นะคะที่เห็นเด่นๆมีโอกาสพบเจอแล้วก็นอกและอีกเนี่ยอีกทางนึงนะคะแต่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่อ่าไม่ใช่เปอร์เซ็นต์เป็นแนวโน้มที่เห็นไกลๆหน่อยแต่ก็มองพอมองเห็นว่าอาจจะมาจากการติดต่อประสานงานซึ่งเขาเป็นฝ่ายเดินทางติดต่อมาเจอเราแล้วก็ทำให้เกิดเป็นการได้พูดคุยกันนะคะคุณจึงบอกได้เลยว่าคุณจึงอยู่ได้ในสองสถานะทั้งเป็นผู้เลือกและผู้ถูกเลือกเป็นช้อยนั่นเองนะคะคุณก็ต้องปรับเปลี่ยนอารมณ์ตามความรู้สึกบอกได้เลยความรักที่จะเข้ามาในช่วงของเดือนกันยานี้ชาวชาวราศีตุลเนี่ยจะ ยังไม่ค่อยชัดเจนจะไม่ไม่รู้หรอกว่าจะรักใครไม่รู้หรอกคนไหนรักจริงคนไหนมาหยอกเราคนไหนแค่เจ้าชู้แต่บอกไว้เลยว่าคุณน่ะยังไม่เลือกใครแน่นอนแต่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณอย่างแน่นอนนะคะลองดูนะคะถ้าคุณอยากมีความรักคุณสามารถหมุนเข็มนาฬิกาของความรู้สึกด้านความรักโดยการบอกเพื่อนฝูงที่สนิทมิตรสหายให้เขาเออฉันเหงาจังเลยคือมีใครให้ฉันแบบพูดคุยเป็นเพื่อนแก้เหงาไหมอะไรประมาณนี้คุณสามารถบอกได้และเพื่อนๆก็จะแนะนำมานะคะทีนี้พอมีคนมาจีบคุณสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องของเอ่อ รักสามเศร้าเราสามคนเขาน้ำตาซึ่งเป็นสิ่งที่คุณไม่ปรารถนาแหละไม่มีใครปรารถนาดังนั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะคุณจะต้องเช็คคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณให้ดีๆว่าเขามีพันธะผูกพันเขาแค่ไม่คุยกันทะเลาะกันแต่ไม่ได้เลิกหรือเปล่าหรือเขาเลิกกันแล้วแต่ยังคงติดต่อกันบ้างหรือเปล่านะคะอันนี้ต้องพูดคุยหรือว่าเขามีภรรยาอยู่แล้วหรือเปล่านะคะอันนี้ต้องต้องดูในหลายๆกรณีคุณจะต้องเป็นคนพินิจพิเคราะห์และเปิดหีบแห่งความรักดูว่า คุณจะหยิบถ้วยใบนี้มาคุณจะหยิบถ้วยใบนี้มาก็เจอคนใจบุญคุณจะหยิบถ้วยใบนี้มาเจออสรพิษก็เจอผู้ชายเจ้าชู้ประตูดินหรือคุณจะหยิบถ้วยใบนี้มาโอ้โหโปรไฟล์ดีเลยดังนั้นคุณต้องระมัดระวังเพราะคุณจะเป็นคนที่ต้องพินิจพิเคราะห์ตนเป็นตัวเขาเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคิดวิเคราะห์แต่คุณจะตื้อๆนะ อย่าเพิ่งเอาหัวใจไปแขวนไว้ที่ความรู้สึกใครนะเพราะคุณจะคิดไม่ออกคุณจะใช้ความรู้สึกนำแนวทางความคิดการตัดสินใจของคุณดังนั้นพอความรู้สึกมันนำปุ๊บมันก็อาจจะเห็นผิดเป็นชอบได้โอเคไหมนะคะ ทีนี้ถามว่าจะมีโอกาสลงเอยได้คบกันไหมไม่นะคะอาจจะมีคนเข้ามาแค่คุณมองดูพูดคุยเป็นเพื่อน ให้ทุกคนวางเป็นเพื่อนซะมากกว่าก็ยังไม่ได้ชี้ชัดว่าคุณจะคบกับใครและก็ไม่ได้มีอะไรการันตีว่าคุณอาจจะเป็นตัวเลือกให้เขาเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้เขาอาจกำลังเลือกคุณหรือมองคุณอยู่ก็ได้อ๋ออีกเด่นหนึ่งนะคะความรักออนไลน์ชาวราศีตุลมีลุ้นกับความรักออนไลน์ที่คุณไม่รู้ไม่เห็นอาจจะเป็นความรักทางไกลต่างชาติต่างภาษาออนไลน์หรือเว็บจับคู่ออนไลน์คุณก็มีโอกาสเกิดขึ้นกับดวงของคุณนะคะชาวราศีตุลในเดือนกันยาแต่ยังไม่มีการตกล่องป่องชิ้นยังไม่มีการยืนยันว่าจะรักใครแค่ มองแค่เลือก แค่ค้นหา แค่พูดคุย นั่นก็คือจะประมาณนี้ ทีนี้ขอเตือนชาวราศีตุลจังหวะชีวิตของคุณอายุประมาณ สามสี่ สามห้า สามหก ระมัดระวังความรักที่เข้ามาขอให้เช็ค ดูเขาดีๆว่าเขาเลิกแฟนแล้วนะคะ ทุกเพศทุกวัยเลยนะ ถ้าคนดูคลิปนี้อยู่ เขาเลิกแฟนแล้ว เขาเป็นคนโสดจริงๆหรือเปล่า อันนี้ขอให้ช่วยเช็คนิดนึง ไม่งั้นอาจจะเกิดเจอเป็นทางเลือกได้นะคะ และคนไหนที่ดวงพอจะมีเพื่อนชักนำแนะนำมา โอ้โห ค่อนข้างเด่นเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าคุณไม่ได้มองว่าคุณอ่ะจะเน้นความรู้สึกนะ คุณไม่ได้มองว่าจะต้องแบบเออ perfect เรื่องของการเงิน อะไรนู่นนี่นั่น คุณขอแค่คุยเป็นความรู้จัก เป็นเพื่อนสนิทเป็นคนคุยแก้เหงาเฉยๆอ่ะ ชาวราศีตุลต้องการแบบนั้นเฉยๆ เพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่ได้วางมาตรฐานเรื่องของการเงินกับการงานไว้ที่ตรงไหน แต่มองว่าเขาควรจะมีหน้าที่การงานที่ดี ก็จะรู้แค่อยากต้องการเรื่องของการงานที่ดีนะคะ ลองดูค่ะ คุณสามารถปรับเปลี่ยนความรู้สึก คุณสามารถที่จะพูดคุยกับมิตรต่างเพศได้ หรือว่าความรักแบบไหนก็ได้ แต่ให้คุณวางไว้เป็นแค่เพื่อนก่อน แต่มีโอกาสเข้ามานะคะ ดวงไหนที่เป็นดวงที่จะไม่มีคนเข้ามาเลย หมอว่ามองว่าเข้ามาได้ตลอดนะ เข้ามาว่ามาได้ตลอดนะ เพียงแต่ว่าบางครั้งคุณอาจจะต้องเป็นคนเปิดตัวนะคะ เปิดใจบอกเพื่อนให้คุณให้ชักนำมา หรือถ้าคุณไปตามที่หมอวาดบอกก็อาจจะมีโอกาสเจอแต่อันไหนมันเร็วกว่าช้ากว่าขึ้นอยู่กับบุญและหนุนนำและการกุศล เอ้ยไม่ใช่การกุศล และบุญกุศลที่คุณเสริมดวงตัวเองมาด้วย ต่อค่ะ ชาวราศีตุลในเดือนกันยา คนที่ติดตามหมอว่าจะรู้ว่าหมอว่าจะต้องบอกวิธีการเสริมความเสริมเคล็ดในเรื่องของความรัก การทำบุญแบบไหนที่จะเหมาะเจาะกับดวงของคุณเท่านั้น ในเดือนนั้นเท่านั้นและช่วยเร่งสปีดในเรื่องของความรักนะคะ ดวงของคุณถ้าคุณอยากจะทำบุญเสริมดวงความรักนะคะ สยบวิบากกรรมด้านความรักเนี่ย คุณจะต้องอ่าเขาเรียกว่าทำทานให้กับคนยากไร้ คนจน แหมจะพูดก็จนไม่ได้นะคะ คนที่เขารู้สึกขัดสน คน คนที่เขาขัดสนมากๆ เขาไม่มีแม้กระทั่งบ้านที่พักอาศัย หรือว่าเขาถูก เขาเขาถูกไล่ที่ หรือพวกคนแบบที่แบบ หรือแบบ ที่เขาค่อนข้างจะต้องมีฐานะที่แย่กว่าเราอะค่ะ เราจะต้องทำ ทำทานตรงนั้นกับบุคคลนะคะ จะช่วยเสริมดวงความรักและอธิษฐานจิตดีๆว่าเราทำเนี่ยขอให้เสริมดวงความรัก ขออุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นวิบากกรรมด้านความรักของเรา แล้วมาเสริมเสน่ห์กันต่อค่ะ การเสริมเสน่ห์ของชาวราศีตุลให้เหมาะจมเหมาะสมกับเดือนกันยายนนี้นะคะ ชาวราศีตุลขาชอบทาลิปสติกไหมคะ ถ้าคุณชอบทาลิปสติกนะคะ หมอมาหมอว่าแนะนำว่า โอ๊ยพูดผิดพูดถูกเนาะ เพราะว่าวันนี้ดวงดูดวงความรักเยอะมาก เพราะว่าความรักเข้ามาเยอะมากๆจากเว็บ โอ้โห หลายๆเว็บเลยนะคะ ตั้งแต่หมอว่าถูกโหวตเป็นหมอดูมูเตลูห้ามพลาดของ ไอ จี อ่ะ ก็ ก็มีลูกดวงที่เป็นความรักมาดูเยอะมากนะคะ เลยลิ้นเริ่มพันแล้วค่ะอ่ะราศีตุลต่อนะคะหมอว่าแนะนำว่าถ้าคุณอยากเสริม เขาเรียกว่าจิ้มริมความน่ารัก ความสวยความงาม แล้วเพิ่มเสน่ห์ต่อมิตรต่างเพศให้เขาสะดุดตาเรา เดือนกันยายนเป็นเดือนที่คุณมีโอกาสจะต้องแนะนำให้ควรทาลิปสติกสีแดง สีแดงอมส้ม สี เอ่อสีสีส้มพีชเนี่ยออกโทนแบบนี้ค่ะนะคะ ไม่ใช่สีมะเหมี่ยวนะ สีแดงนะคะ สีแดงอมส้ม สีพีชออกส้มเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าคุณแบบว่าถ้าเป็นแดงก็แดงระเรื่อได้ ถ้าคุณไม่ชอบทาหรือว่าแดงเฉดสีแบบเชอรี่ หรือแดงแบบ หมอว่าจะพูดแบบไหนดี แบบน้ำยาอุทิศเอ่ออุทิศอุทัยได้ไหมอะคะ เพราะว่าหมอว่าก็โบราณเนอะเคยแบบเอามาแต้มนะ เออเอามาแต้มนะคะ นั่นแหละค่ะ ทาพอเป็นพิธีนะคะ เพื่อที่จะเสริมเคล็ดนะคะ ทาทุกเช้าเลยแตะที่ริมฝีปากนะคะ แตะที่ริมฝีปากตัวเอง หรือว่าทาไปเลยแล้วก็บอกว่าเอ่อ มีออร่าความสวยความงาม ทาไปก็นึกพึมพำในใจว่าขอให้เราสวยขอให้เรางามหน้าเรางามเด่น ใครเห็นใครชอบใครเห็นใครรักอธิษฐานพูดไปเรื่อยๆจนกว่าจะทาลิปสติกเสร็จนะคะ เชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะ ไม่ว่ากันทำไม่ทำก็ไม่เป็นไร เพราะไม่มีความผิดปกติใดๆเกิดขึ้นกับดวง แค่เป็นการแก้เคล็ดเสริมดวง สนับสนุนให้ดวงของเรามันแชล่มแช่มช้อย มันสดชื่นมันถูกโฉลกในเดือนกันยายนนี้ ไม่ต่างอะไรกับการที่แบบว่าเออ เอ่อเดี๋ยวเราต้องห้อยน้ำเต้าปูปลาหน้าบ้านนะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนคำว่าสวัสดีปีใหม่ทุกสิ้นปีนะ เนี่ยค่ะ ประมาณเดียวกันแต่ดวงของคุณเนี่ยในเดือนกันยายนทาลิปสติกสีตามที่บอกแล้วดีค่ะ ทีนี้บอกว่าจะขออนุญาตบอกว่าให้ชาวราศีตุลทุกๆท่านนะคะ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามหมอว่าไปได้เลย เพราะว่าหมอว่าจะมาบอกเคล็ดในเรื่องของหนุ่มโสดสาวโสดให้สมหวังกับความรักเสียที แล้วคุณไปทำดวงแบบนี้ดูซิตุลาคมเป็นอย่างไร ดวงความรักของคุณจะดีขึ้นไหมสำหรับชาวราศีตุลและเดือนตุลาคมนะคะ ชาวราศีตุลจะต้องเสริมเสน่ห์ด้านไหนที่จะทำให้ในเรื่องของความสวยความงามมันโดดเด่นและเด่นชัดเป็นการเสริมดวงเสริมเคล็ดเสริมโง่เฮงนะคะ แล้วก็ไปติดตามเราจะได้ไม่พลาดคลิปนี้สำหรับชาวราศีตุลเดือนกันยา และราศีตุลเดือนตุลาอย่าลืมกด Subscribe ค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกช่วงจังหวะชีวิต ที่จะเสริมเติมแต่งให้เราได้มีความชดช้อย สวยงามน่ารักตามดวงของเราอย่างแท้จริงค่ะสำหรับวันนี้ด้วยรักและปรารถนาดีนะคะ หมอวาด Amazing Tarot เป็นกำลังใจให้ทุกดวงชะตาได้มีความรักและพบเจอคนที่ดีนะคะ ราศีตุลค่ะ สวัสดีค่ะ